สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คฤหาสน์ไก่สุปราณี เป็นคุณนายให้กำเนิดทายาทไทยปากีสถาน คฤหาสน์ไก่สุปราณี เป็นคุณนายให้กำเนิดทายาทไทยปากีสถาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนก็ชื่นชอบนั่นคือไก่สุปราณีเจริญผล มาร่วมงานหลังจากที่จบพิธีนักแสดงรุ่นใหญ่ได้เปิดใจถึงวลีเด็ดของตนเองที่พูดในละครว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิ ที่ตอนนี้กำลังเป็นไวรัลว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิ แล้วเธอก็หัวเราะ แรกๆก็งงเหมือนกันนะคะว่าทำไมเอามาเล่นกันเยอะมาก และมีคนส่งคลิปมาจริงๆก็ดีใจนะ เพราะแต่ละคลิปก็น่ารัก แล้วก็ดูแล้วก็แบบทำให้เราอมยิ้มและมีความสุขไปด้วย ทั้งนี้นักแสดงรุ่นใหญ่ไก่สุปราณียังเผยอีกว่า ตื่นเต้นที่มีมีศิลปินต่างชาติ cover ดีใจที่เขาชอบ คนแรกที่หยิบประโยคนี้ขึ้นมา เขาเก่งมากมากๆเลยนะ ซึ่งเป็นซีนคุยโทรศัพท์กับน้องสาว แล้วก็ใช้คำนี้ ซึ่งฉากนั้นตอนถ่ายพออ่านบทก็อึ้ง เหมือนกันว่ามันยังไงนะ เหมือนในการแสดงละครเราอ่านแล้วคือแกงพี่สาวหนักมาก มันเป็นหนึ่งซีนในละครที่เราถ่ายกันปกติทำให้ดีที่สุดแหละ แต่ไม่คิดว่าไดอะล็อกนี้จะมาเป็นคำพูดที่ติดปาก ตอนนี้เดินไปไหนมีแต่คนบอกว่าคำนี้อยู่ในหัว ตอนนี้ก็มีคำใหม่ออกมาเติมคำนะว่า ว่าแน่นายวี ก็สนุกสนุกดีนะคะ แต่ละคนก็ครีเอทีฟกันมากสำหรับไก่สุปราณีเจริญผลนักแสดงรุ่นใหญ่แต่ยังสวย เธอเป็นลูกครึ่งไทยปากีสถานเข้ามาในวงการโดยเล่นหนังในช่วงแรกๆ ก่อนที่จะเข้ามาแสดงละคร เธอมีผลงานละครและหนังรวมกันแล้วกว่า เจ็ดสิบ เรื่อง ชีวิตส่วนตัวของเธอ ไก่สุปราณีเจริญผล เธอได้แต่งงานและมีครอบครัวที่แสนอบอุ่นกับสามี เป็นคนนอกวงการ เป็นนายตำรวจ และมีทายาทแล้วหนึ่งคน ชื่อว่าน้องขุนพล ดูเหมือนว่าตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่ม และอาจจะเข้าวงการเป็นนักแสดงตามรอยคุณแม่ก็ได้สำหรับผลงานละครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ สิริหาสาลี เข็มซ่อนปลาย คุ้มเสน่หา วิวาฟ้าแลบ สำหรับละครตะวันตกดิน อมรินทร์ทีวี เอส ดี ช่องดัง ที่กำลังถูกพูดถึงในโลกโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม โดยเป็นซีนที่พี่จีแสดงโดยพี่ไก่สุปราณี คุยโทรศัพท์กับวิแสดงโดยยุ้ยจิรนันท์ โดยประโยคที่ว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิแล้ววีก็ตอบกลับมาว่างานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องอะไรมาก มีแต่คนกันเองทั้งนั้น ปรากฏว่าสาวยุ้ยเดินออกมาด้วยชุดราตรีสีกรมสวยงาม เผยผิวเนียนฉ่ำ พร้อมเครื่องเพชรที่ประดับอยู่บนตัวหลากหลายสิบล้าน ส่วนไก่เองนั้นแต่งตัวธรรมดาเฉยๆ เรียกได้ว่างานนี้กันซีนกันแบบเต็มๆเลยทำให้คลิปนี้กลับมาพูดถึงกันอีกครั้ง ดารานักแสดงดังของเมืองไทยต่าง cover กันกระหึ่ม ไม่ว่าจะเป็นใหม่ ดาวิกา ปิงปอง สมาย เดอะสตาร์ เต ตะวัน ก๊อตจิ เทยเที่ยวไทย วูดดี้ มิลินจินดา แพรรี่ ไพรวัน หรือแม้แต่น้องอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ปี สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียว ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ